หนูอยากทำงานแบบมีความสุขจังเลยค่ะครูทำงานแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยหนูจะต้องทำยังไงดีคะวันนี้หนูถามตัวเองก่อนว่างานที่หนูทำอะที่หนูมีความรู้สึกแบบนั้นเพราะหนูไม่ได้รักมันตั้งแต่แรกถูกต้องไหมแต่วันนี้ ถ้าหนูอยากทำงานแล้วมีความสุขแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยให้หนูเอาหัวใจของหนูค่ะสร้างความรักให้กับงานที่หนูทำดูก่อน ให้ขอบคุณอย่างน้อยค่ะเขาก็ยังสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับหนูจนปัจจุบันนี้ให้หนูขอโทษเขาค่ะว่าในสิ่งที่หนูเคยบอกว่าหนูเบื่อหนูไม่ชอบงานนี้เลยหนูเปลี่ยนใหม่ค่ะเพราะเขานำพาให้หนูมีกินมีใช้มีชีวิตดีๆถูกต้องไหมวันนี้ให้หัวใจกับงานที่ตัวเองทำอยู่ให้มันได้ถ้าหนูเกิดความรักกับงานที่ทำแล้วทุกอย่างมันจะเริ่มต้นสิ่งดีๆขอบคุณเพื่อนร่วมงานของหนูด้วยค่ะนั่นคือหัวใจแห่งการทำงานทำให้เป็นแรงบันดาลใจในการอยากไปต่อค่ะ